สวัสดีครับอยู่รายการ Siwat.Dragon Channel วันนี้เราจะมารีวิว ux-16 Clock Mirage ที่มีสุ่ม random แล้วก็กฎที่บอกว่าห้ามใส่อะไรก็ตาม และชื่อให้มา 9965 ก็คือแบบว่าโอเคใช้ได้อะไรอย่างนี้มา อันนี้คือสุ่มแกะแล้วถ้าพลาดเลยก็คือจบเลยนะ อันนี้อาจจะรีบ run เลย เพราะว่า ไม่มีเสียง อ่ะ มา เราจะเก็บ run แล้วกัน ชิเราอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ข้อมือ เดี๋ยวไป อันนี้มา อ่ะ อันนี้แกะแล้วชิบหายแน่ มา เราเริ่มจาก เคาะก่อน เพราะว่าเราสุ่มสีมา เราจะได้สีอะไรแบบไหนเอ่ย เราดูซิ อ่ะ เคาะแล้ว ตื้อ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  ได้เป็น เอ๊ะ คุ้นๆนะ สีอะไร เอ้ยหน้ากล่องด้วย ได้ตัวหน้ากล่องนี้มา แล้วก็จะมาแกะชิ้นส่วนกันต่อ โอเค แกะชิ้นส่วนกันต่อ แล้วก็ค่อยละเช่นมาก็คือ9โอ้ไปหนึ่ง อ่ะ ให้มานี่เป็น9นี่9แล้วก็แกะสุดท้ายเป็นบีบอล เห็นนะ นี่บีบอลโซไซ เขาให้มาเป็นตระกูลกลม ซึ่ง Clock Mirage ก็คือตระกูลกลม แต่ว่าเราจะลองแบบนี้ดูนะ ว่าจะใส่ได้ไหม เอามาต่อ อันนี้คือ ratchet 9อ่ะ แล้วก็มานี้ เราจะรีวิวเบสก่อน เบส Clock Mirage ทรงกลม มีใบเลื่อย ที่ชัดแจ๋วมาก เป็นสำหรับของ Clock Mirage แล้วก็ ratchet มาก็คือ965เวลาใส่กระซ้ำก็คือใส่นี้ติ๊บ ก็ตระกูลล็อกอะนะ ตระกูลกลมล็อก มีจุดเสี่ยงอันนี้มาก นี่ เรียบร้อย นี่คือของ Clock Mirage เป็น stamina ที่อยู่ได้นานขึ้น กว่าเดิมอีก นั้นเราจะเริ่มทดสอบกันเลยดีกว่า เราจะเอาไปในนี้แล้วกัน เริ่มจากตัวง่ายๆก่อน ซอมบูไรคาลิเบอร์ปะทะ Clock Mirage เราจะทำเป็นเรียงสุ่มน้ำนม ลองที่ชุดนี้ดู มาแล้วนะ 3 2 1 go ชุด เริ่มจากเทสเสียงก่อน เสียงมันแบบวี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 มันแบบมันเสียงนาฬิกาเลย เราจะทำแบบนี้ไปก่อน รอบหนึ่ง โอ้ย เสียงได้อยู่ <laughs> เสียงไม่ฟังเหมือนนาฬิกาเนี่ย เฮ้ยตอนเวลาจับได้ยินเสียงว่าตีตีตี มาเราไม่ต้องเสียเวลาละอ่ะอันนี้แค่ทดสอบว่าการวิ่งเป็นยังไงก็การวิ่งเหมือน stamina ทั่วไปนั่นแหละ มา 3 2 1 go ชุด 3 2 1 go ชุด โอ้ Clock Mirage ก็ชิวเลย วันนี้ได้ให้หลาย test แล้ว Clock Mirage ก็ได้ชนะไป ต่อมาจะลองเป็น Balance Toys ตัวที่สอง เราจะเอาตัวที่สองก่อน อันนี้ตัวกาอันนี้ตัว อันนี้ชิบหาย ชุด เป็นที่ชูนั่งละ โอ้โห Clock Mirage อยู่นิ่งเลย จุดที่เสี่ยงมาก แต่เป็นจุดที่อันตรายที่สุดเลย ตึ๊ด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  White Tiger ไปแล้ว ต่อมาก็ balance เราจะสู้ balance ไปก่อน balance เป็น เอา Unicorn Sting ก่อน balance กับ Unicorn Sting เริ่มเลย อันนี้ที่ชูกูหลากหลายครับ Unicorn Sting ตั้งไกลจากตัวกระทืบแต่กระทืบไม่ได้ เราจะตัดข้ามเป็นอีเฟนต์นะ เพราะว่าอีเฟนต์ยังไงก็แพ้ stamina ก็ตามนั้นแหละ ต่อมาโซอีคลิปมั่งละ เราจะเปลี่ยนโหมด เป็นโหมดดวงอาทิตย์ก่อน โหมดอาทิตย์ แล้วค่อยโหมดพระจันทร์ เริ่มเลย วันนี้เอาลองหลาย test ดู แต่เราจะแค่เราดวงอาทิตย์ก่อนนะ เพราะทำให้ test มันเร็วขึ้น อ่ะ balance ก็หมดแล้วนี้ ต่อมาเราเอา meta กันแล้ว Wizard Rod meta แต่ว่าอย่าค่อยใส่เป็น Ratchet 9แบบ Clock Mirage อย่าบอกว่า Clock Mirage ไม่ดุดหมุนเลยอะดูดิ นี่จะเช็ด9 56 58แล้ว อันนี้58ดูดิ โอ้โห ไหลเป็นน้ำเลย เฮ้ย แค่เรายืนยันไม่ได้เว้ย เราต้องยืนยันแบบนี้มากกว่า ไปนั่นนะ เราต้องยืนยันแบบนี้มากกว่า ถึงจะยืนยันได้ อันนี้ลอง test จริงๆเลยว่ายืนยันว่ามันจะหยุดหมุนได้ไหม เพราะเป็นบอลชนิดเดียวกัน ดูซิว่าจะหยุดหมุน หรือใครจะหยุดหมุนก่อนจะไปไหน นั่นเริ่มจากปีศาจเราเอาที่ชุดนี้ก่อนเลย ชุด เราจะเซต2เทสนะ เพราะว่า เราจะเอาอันนี้ให้ปีศาจลอตลงก่อน แล้วก็ให้อันนี้ลง วันนี้จะจบเรื่องแค่ปีศาจลอตเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป ดูนี่ มีฮามน่าจะมีฮามจะกดลงมาด้วยเลย เขาเวลาเลยชิวมากเลยปึ๊บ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  เฮ้ย มีคนแชมป์ขึ้นเมตาละหนึ่ง Clock Mirage มาเราเอา Clock Mirage มั่งละ ชุด ชุด ดูดิ นี่รอบที่2นะนี่รอบที่2ทำให้คนน่าเบื่อกัน ก็นั่งตบตีกันอยู่ อย่าบอกว่าเขาวิลาไม่เอาจริง เฮ้ย เฮ้ยจันหน้าเลย เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นครับใจเย็น โอเค ถ้าเริ่มก่อนหรือเริ่มหลัง Clock Mirage ชนะ ก็ สรุปก็คือ Clock Mirage เก่งอยู่แล้ว มันก็ถือว่าสมควรใส่งานเขาจริงๆอ่ะ มาคราวนี้ เราจะเอาซอมไบคาร์ดิเบอร์กันดีกว่า อันนี้หาได้มาแล้วเจอแล้ว 3 2 1 go shoot ขนาดมี stamina นะ ยังหมดเลย ขอเวลาแบบหยุดเวลา ปิ้งหยุดได้เลยอ้าว ก็แปลว่าห้าสู้แรงๆได้หรือเปล่าไม่รู้อ่ะต่อไปก็คอวิลากับไวเวิร์นก คอวิลาทำท่าสวยมากเลย อันนี้เอาใหม่นะ อันนี้มันโดนกระแทกปุ๊บ ออกดึงเลย เอาใหม่ คอวิลาจะไม่โดนกระแทกนะ อันนี้โดนกระแทกปุ๊บเลย แล้วนะ อันนี้เทสสุดท้ายแล้วนะ ถ้านก ไปเวิร์นมันในนี่อยู่ดี เออเขายังชั่วหน่อย เออเขายังชั่วหน่อย เออ นั่นแหละ สมเป็นในนี่หน่อย ปิ้งวิ่งเดียวเลย โอเค สรุปแล้วเราจะปิดคลิปกันดีกว่า ตอนนี้เริ่มไอ้นี่แหละ แล้วเขาก็บอกว่า เอ้ย ยังไม่ได้ดีไอ้นี่เลยนะ อย่าให้สายแท็กตัวหนึ่ง ให้โอกาสให้ตัวหนึ่ง ก็คือ หลายคนคาใจว่าฟอกหลักกับ Clock Mirage เนี่ย ทำไมฟอกหลักในอนิเมะเนี่ย มันโดนแอคทีฟแล้วมันหยุดหมุนเวลา เราจะมาดูกันว่าทำไมมันเตะออกได้ ชุด นี่ไงเราสามารถคอวิลาดฟู้ไปเลย เทที่สอง ก็ตามคาดครับ Clock Mirage ยังไงก็ชนะ มันโดนใบเลื่อนตรงนี้ คือถ้า attack type อ่ะ เวลามันวิ่งเข้าไปอ่ะ ถ้าใบเลื่อนมันหายไปมันก็หายไปนั่นแหละ สมเป็นฟ็อกหลักไหม ใบเลื่อนหายก็หายไป แล้วก็คราวหน้าเราจะทำให้ฟ็อกหลักนั้นมี ulti มากขึ้น มีอันที่ติมากขึ้นนะ โดยใส่น้ำหนัก ลองดูแล้วกัน แต่ว่าเราแค่มารีวิวนี้ก็พอ เดี๋ยวคราวหน้านะ ค่อยมารีวิวกับซูเปอร์บูว่าจะสมกับหลัง Clock Mirage เนี่ยอะไรเช่นนี้จะดีไหมหรือไม่ Clock Mirage ก็ง่ายๆนะ เป็นตระกูลที่สามารถเล่นแบบพวกนี้ได้ นี่ ถ้าคนส่วนใหญ่ว่ามันเล่นแบบไหนมั่ง ก็ถ้างงๆนะ แต่หลายคนไม่งงหรอกหลายคนก็รู้อยู่ center กลมๆนี้ แล้วก็นี่ ก็คือตรงเนี้ยเขาออกแบบให้มันกลม ให้มันเล็กลง ก็ให้ออกแบบนี้ ใครจะใส่ ratchet ต่ำก็ได้ แต่ ratchet ต่ำ ต่ำ B-ball ก็ได้เนี่ย อันนี้คือ custom line หรือจะใส่แบบ ที่มีน้ำหนักเยอะ แล้วก็เคาน์เตอร์ยาก แต่เดี๋ยวชิบหายอีกก็อันนี้ แบบสูงๆนี่ Clock Mirage วันนี้ เราจะเริ่มเอาสูงๆก่อนนะกัน ถือว่าคนส่วนใหญ่เขาจะไม่รู้เรื่องว่ามันสูงแตกต่างกันยังไง นี่ Clock Mirage สูง นี่ตึ๊ด จะเอาฟอกหลังมาลงแล้วกันอ่ะ ฟอกหลัง แกเป็นเทสฮะ นี่ดู เห็นไหมอ๋อ นี่เห็นไหม เห็นไหมอ๋อ มีจุดเสี่ยงมาก แต่ ถ้าเขาวิลาเน้นสูง มันจะติดจุดเบามาก นี่คือจุดเบา ต่อมาจุดที่สอง อ่ะ จุดที่ ratchet เรียกว่า 455 คนส่วนใหญ่ว่า ratchet ต่ำเนี่ย มันจะช่วยได้ไหมก็ช่วยได้แหละ ถ้าสมมุติว่าคุณอยากจะเปลี่ยนเป็นบิดต่ำ บิดต่ำนี้ อ่ะ ของวิซาร์อาร์ค ratchet 455 คือเอาของมันมาแล้วก็ แค่เติม Clock Mirage แค่นั้นจบเลย มันเป็นตระกูลที่แบบว่าเรียบง่าย สมเป็นตระกูลนี่เรียบง่าย เห็นปะ Clock Mirage เงียบเลย มันก็ต่ำก็ต่ำนะ เวลาสูงก็สูง ดูดิเวลาต่ำก็ต่ำแล้วก็สูงก็สูง อ่ะ ก็ถือว่าผ่าน Clock Mirage อะผ่าน เพราะว่าถ้าหลักๆก็คือมันสามารถชนะอีเวนต์ได้ไหมก็ชนะได้อยู่แล้ว เพราะมันก็แล้วแต่ตามกฎของอันนี้อยู่แล้ว ตามความสามารถของมันก็คือ นี่ก็ชนะอยู่แล้ว เฮ้ยผิดอัน ปีบอลสีเหมือนกัน อ่ะ งั้นก็ ตอนนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกัน เพราะว่า Clock Mirage พอได้อยู่ Clock Mirage เนี่ยพอได้ เนี่ยได้อยู่ ถ้าคนอยากจะซื้อ Clock Mirage ก็เป็น meta ตัวแรกแล้วเนาะที่สามารถโค่นได้ ถ้าเขาทุกตัวได้ meta อย่างนี้อยู่ tier S แต่ว่า ถ้าอะไรเขาบอกว่ามันกลัวน่าจะอยู่ tier A ก็อยู่ tier A ก็ได้ แล้วแต่ เพราะว่า ถ้าสำหรับผมมันก็คืออยู่ tier S ไปเลย เพราะว่ามันยังไงก็ Clock Mirage มันมี harm แบบ ยังไงดีอะเนี่ยดูดิ harm เนี่ยเรียบง่ายเหมือนฟันอะ มันมีฟันเฟืองอะ มันช่วยเรื่อง รับการกระแทกเหมือนกับ Ghost Circle อะให้เรียกว่า Ghost เบอร์2แล้วกัน <laughs> Ghost เบอร์2ที่มีกาลิกา นั้นก็สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน อย่าลืมคอมเมนต์ ว่า อย่างนี้ก็สนุกไหม หรือไม่ก็จะได้ปรับปรุงอะไรทำสนุก บ๊ายบาย